สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง ไก่กระเพาะย่อยช้านะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ ไก่นะครับ ถ้าเราให้ข้าวมื้อเย็นไปนะครับ แล้วเราก็เอาคลุมมุ้งนอนตามปกตินะครับ พอเช้าอีกวันหนึ่งมา เราไปเปิดมุ้งนะครับ ไก่ตัวไหนที่มีระบบย่อยดีนะครับ ข้าวในกระเพาะนะครับ เพื่อนๆลองจับดูนะครับ จะไม่เหลือสักเม็ดเลยครับ จะย่อยหมดเกลี้ยงเลยครับ นั่นคือระบบย่อยเขาดีนะครับ แล้วไก่บางตัวที่ย่อยไม่หมดนะครับ สาเหตุเกิดจากอะไร สาเหตุนะครับ มันก็เกิดได้หลายปัจจัยนะครับ แต่ส่วนหนึ่งที่ผมสังเกตมานะครับ เกิดจากพยาธิครับ ในตัวเขาแบบมีพยาธิเยอะครับ เพราะว่า พยาธินี่ก็ เป็นตัวทำให้แบบระบบภายในไม่ดีนะครับ พวกระบบย่อยอาหารระบบอะไรพวกนี้ครับ แล้วถ้ามีพยาธิเราจะรู้ได้ไงว่ามีพยาธิไหม ก็ถ้าแบบว่ากระเพาะย่อยช้าด้วยนะครับ แล้วแบบว่า ผอมผอมนะครับ เราให้กินนะครับ แบบว่าเราก็ให้กินเยอะนะครับ แต่ก็ยังผอมอยู่นะครับ นั่นคือมีพยาธินะครับ แล้วก็อีกอย่างครับคือเขาจะถ่ายมาเป็น อุจจาระสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลเหลวๆครับ นั่นคือมีพยาธินะครับ แล้วเราจะทำยังไง เราก็ง่ายๆเลยครับ ซื้อยาถ่ายพยาธิมาให้เขากินนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับยาถ่ายพยาธินะครับ แต่เป็นยาถ่ายพยาธิของไก่นะครับ ตามร้านขายยาไก่ทั่วไปก็น่าจะมีกันครับ ถ้าเราเห็นอาการแบบนี้เราไม่ควรปล่อยทิ้งไว้นะครับ ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับเพื่อนๆ ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ วันนี้ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับ วันนี้ก็